สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้หัวจรวดหลังคาสูงเข้ามาใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เครื่องยนต์จะเป็นเบนซิน เครื่อง หนึ่ง เจ นะฮะ เกียร์ออโต้นะฮะ ก็ดูรถกันในที่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิสำหรับคันนี้นะฮะ ราคาเราๆเลยนะฮะ แอร์เย็นเครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลช่วงล่างดีนะฮะ ก็ คันนี้ภายในก็เป็นรถรับนักเรียน เก่านะฮะก็สำหรับท่านใดมองหารถไว้รับนักเรียนก็คันนี้น่าจะเหมาะเลยนะ ก็ราคาขายคันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมนะฮะ ก็ชื่นชอบนะฮะ ก็ ถ้าสนใจไปดูแวะเวียน เวียนไปดูได้ก็อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิสำหรับท่านใดที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงก็ไปดูกันได้เลยนะฮะ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยสำหรับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขาย ถ้าท่านกดกระดิ่งติดตามไว้เดี๋ยวเวลาผมลงรถรถ คันใหม่จะไปเด้งหน้าใน YouTube ของท่านก็พบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ